ครับก็สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกท่านนะฮะ คนที่สำหรับที่คน subscribe และเข้ามาดูนะฮะ ก็นะเกมที่คุณรับชมคือ War Thunder และผมก็เล่นในรถถัง Tiger 1 รุ่น H1 ฮะรุ่น แรกๆอะ โอเคฮะ ก็ลืมแนะนำตัวไปก็ จุด19เซน cast เกมนะฮะ นะฮะแล้วก็ด่านนี้เป็น Simulator Tank Simulator งานอีเวนต์เป็นกิจกรรมนะ ก็ <coughs> ยังไงอะ มัน สมจริงฮะก็ ดูแค่เพื่อนเราฮะรถถังจะไม่มีชื่อบอก จะไม่มีการตรวจพบนอกจากสายตาตาดีฮะ ตาดีได้ตาร้ายเสีย <laughs> ใช่หรือเปล่าวะคนละเรื่องเปล่า โอเค นะเรามาดูฝากความหวังกับไว้กับไทเกอร์แล้วแหละ ว่าเราจะเก็บแต้มมาได้เท่าไหร่โอเคเราก็ดูทีมก่อนมีอะไรมั่ง ก็สมจริงฮะดูจากการหมุนป้อมเฉื่อยชานี่ก็เพื่อนเราฮะเห็นไหมไม่มีชื่อบอก โอ้รถถังใส่เครื่องบินก็ ลุยแนวหน้าเลยล่ะ ต้นไม้แม่งบังว่ะ ถ้ายิงมากๆมันจะดูตำแหน่งเรานะ คอยดู ปุ๊บเอ้ยนั่นๆเจอละเจอละ ถอยหลังก่อนมองไม่เห็นชัด กะต้องกะความสูงอ่ะ เฉียดไป โอ้โหลดนานจังวะ ของ World Tank ก็จะโหลด5วิ5วิ นิดๆอันนี้โหลดไม่รู้กี่นาทีเกือบโดนละ ลงมานิด นี่โอเค ยิงเข้าไป โอ้โห เด้งเชโอเคเราจะอยู่นี่พอนานพอสมควรนะเพราะว่า แบบว่าให้เพื่อนเราลุยกันไปก่อนนะกันตายด้วย ยิงอะไรวะ มองไม่เห็นเลยวะ เพื่อนเรา นู่นอยู่นู่น มองไม่เห็นนะเรามาเปลี่ยนจุดก่อน คลิปนี้เหมือนระยะทาง โอ้ติดหินแม่งทำไมติดหินตายแล้วน่ะ เหมือนเกมนี้เหมือน อะไรวะ <coughs> อะไรระยะห่างติดอ่างระยะห่างจะมีผลกับ กระสุนบินด้วยบินไปหาด้วย ถ้าตามประวัติศาสตร์นะฮะไทเกอร์ยิงระยะนั้นและปืน 88 มม. กับเกาะ รถถังเชอร์แมนก็ เจาะเข้าไปสบายสบายแล้ว อันนี้อะไรเห็นไหม มันไม่เข้าไปมันไม่เจาะ โดนคนเดียวครับ เกมนี้ จะไม่ตายง่ายเหมือนวอลจะไม่ รถถังจะไม่มีเลือดเหมือนวอลแทงนะ วอลแทงแป๊บๆตายละ โอเค ดูคะแนนนิดนึง วอลแทงโอ้ยนั่นใคร ผมไม่เห็นเลยวะนนเจอแล้วดักหน้าไม่โดนวิ่งไปไหนวิ่งไปไหน พัก หลบก่อน ไปไว้ไอ้ไฟ เราก็ยิงไม่โดนกัน ฝั่งนี้มาเป็นไง หาย ไปไหนแล้ว โอ้ยนั่นเจอแล้ว เกือบโดนไป นั่นยิงปืนกล โอเค โดนไปนัดหนึ่งไม่คงไม่เข้าหรอก ทำการเรียนรู้จากวอลแทงมาคือการทำ SS ที่จะทำให้มันยิงไม่เข้า นั่นบอกแล้วยิงไม่เข้าเพราะมันยิงไม่โดน ยิงไปยิง แดกลูกตะกั่วไปซะ ไม่โดนฮะเอ้ยตีนตะขาบโดน มึง ปั๊บปั๊บ นัดเดียวจอด ตอนนั้นไม่มีใครอยู่ ไม่มีโอเค โอเคโอเค เราเปลี่ยนที่กันดีกว่า เปลี่ยนดีไหมเดี๋ยวคอยดูก่อนแล้วกันว่าจะเปลี่ยนดีไหม มองไม่เห็นมันว่ะ โอเคเปลี่ยนก็เปลี่ยนนะ จะอยู่ไหนวะอยู่ไหน ไม่เห็นวะ หินนี่ก็เปรียบเสมือนบังเกอร์ชั้นดีอะ ตาดีได้ตาร้ายเสีย บัง ต้นไม้ปังอ่ะยิงออกเลย ระยะไม่มีบอกเป็นตัวเลขเหมือน Battlefield ว่าระยะห่างเท่าไหร่เท่าไหร่นะ เหมือนกล้องสมัยใหม่อะไรพวกนี้ เหตุที่ผมไม่เอากระสุนมาเยอะๆก็เห็นไหมมีผมเอามาแค่30นัดเองเพราะว่าถ้าเอามาเยอะก็เสี่ยงจะโดนยิง แล้วรางบรรจุกระสุนระเบิดอะไรพวกนี้อาจจะตายภายในนัดเดียวก็ได้ถ้าไปยิงตัวรางกระสุน เอามาน้อยดีที่สุดฮะ เราเดินเอ้ยนั่นเจอแล้วเจอแล้ว เกือบตาบอดมองไม่เห็น ไหนวะ ขยับไปอีกนิด อยู่ไหนวะ ตาดีนะเราอะ <laughs> ยังมองไม่เห็นใครเลย ไอ้นั่นเจอละเจอละ เจอที่34แล้ว ที่3485ของรัสเซีย อีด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  นั่นแหละหยุด อะไร เป็นไงอร่อยไหม นั่นโอ้ M4 หรือจะมาสู้ไทเกอร์นี่นี่นี่ยิงเข้าไปยิงยิง นี่ไงนี่ไงโอ้โหเด้ง โอ้โหปืนไทเกอร์เนี้ยเด้ง ว่ายิงไม่โดนไฟ สงสัยเป็น จาก Wolf Tank นะฮะเพราะว่า Wolf Tank การจะยิงรถถังไทเกอร์เข้าเนี่ยคือต้องยิงตรงท้องมัน อย่างเดียว ยิงตรงท้อง เข้าแต่มันไม่รู้คือว่า War Thunder มันแตกต่างกัน นี่ไงนัดเดียวจอดฮะไอ้สองนัดดีกว่า ตายแล้วใช่ไหม เอ้ยยังไม่ตายยังไม่ตายหยุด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  ป้อมปืนค้างเหรอ นี่ยิงเข้าไป เฮ้ยได้ไง แล้วอ้าวชิบหายแล้วเครื่องพัง เร็วเร็วเร็วซ่อมเร็วซ่อมเร็ว เหมือนมีสองคน ข้างหน้าแล้วตรงไหนอีกตรงนึงโอเคถอยถอยนี่นั่นนะ หวังว่าคงจะไม่เป็นไรนะ นั่นไง ไม่โดน โหมดนี้ถ้าจะเห็นรถถังได้คือว่ารถถังนั้นมันยิงไม่โดนแล้วมันจะเกิดเป็น เฮ้ยปืนใหญ่ลงครับอะไรปืนใหญ่ลงแล้วไงกูออกมาทัน โอเคไปไหนแล้วไอ้คันข้างหน้า มองไม่เห็นนะถ้าโหมดอย่างเงี้ยมองไม่เห็นเลย ไอ้คันข้างหน้าก็ไปไหนก็ไม่รู้ ไอ้นั่นไงไอ้ตาถั่วกูออกมาแล้วโว้ย นี่ไงโดนระเบิดตูดฮะ ไอ้คันข้างหน้าไปไหน โอเคเราหันหน้าดีกว่าฮะหันข้างนานๆไม่ดี เอา โอ้โห เห็นไหม ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ ป้อมปืนค้างถ้ารอดก็ถือว่าตายทั้งเป็นอะ อะไร IS-1 โอ้โห โอเคเล่นเครื่องบิน ลองเล่นดูดิโหมดนี้มันจะยากแค่ไหนเชียว ขอแป๊บนึง Control Option ดูไม่รู้เรื่องอะ ดูไม่รู้เรื่องเลยอะ เครื่องบินเกือบตก ถ้า ขึ้นก็ถือว่า เดี๋ยวยังไงวะ ขึ้นถ้าเราเมาส์ขึ้นก็ขึ้นถ้าเมาส์ลงก็ลงเดี๋ยว โอเคโอ้โหอยู่ตั้งไกล แล้วแบบโหมดอย่างนี้จะหาเครื่องบินเจอไหมเนี่ยจะหารถถังเจอไหมเนี่ย นี่เป็น JU Stuka 87 ติดปืน 47 มม. เป็นปืนใหญ่อากาศนะฮะเอาไว้ สนับสนุนแบบว่าล่ารถถัง อะไรประมาณนั้น มันอยู่ไหนว่าเราตายตรงนั้น IS 1หาย ที่มันยิงเราไป IS เป็นภาษาของ IS 1เป็นภาษาของอังกฤษนะฮะ แต่จริงๆรัสเซียคือ JS JS นี่คือย่อมาจากโจ เซฟสตาลินเจอละเจอละ โอ้จะล่วง อู้ยโหลดเลยเดี๋ยวกลับก่อนกูกลับก่อนไปกลับบ้านตอนนี้ทุยไม่ใช่ฮะ โอเคกลับ อยู่ไหนว่า เฮ้ย อะไรอะไรเฮ้ยโอ้โห ไม่ เล่นไอ้ขับไม่เป็นรถถังโอเคทีมเราน่าจะชนะแล้วแหละดูจากการยึดธงแล้วโอเคฮะผมจะกลับไปลงรถเพราะว่า จุ่มไปก็ไม่มีประโยชน์แล้วอ่ะโอเคฮะ ลากันไปก่อนแค่นี้ครับสวัสดีครับ โอเคเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ